สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้ซื้อขนมมาเยอะมากนะคะ ก็เลยอยากมาลองชิมให้ดูนะคะว่าเอออันไหนอร่อยยังไงบ้างนะคะ ก็วันนี้ซื้อมาเอ่อกี่อย่างนะ เดี๋ยวนะลองนับดูประมาณสัก วันนี้มีฝอยทองนะคะ ที่ซื้อมานะคะ เอามาลอง แล้วก็เม็ดขนุนนะคะ แล้วก็ ตะโก้นะคะ แล้วก็ขนม อันนี้เรียกอะไรวะ เอ๊ะ เรียกอะไร อ๋อ ขนมต้มนะคะ แล้วก็ กล้วยนะคะ กล้วยเชื่อม กล้วยไข่เชื่อมนะคะ แล้วก็นี่เขามีอันนี้ให้ด้วยนะคะ ก็คือถั่วเขียวนะคะ ซื้อครบ สี่ร้อย ก็แถมมาให้นะคะ แล้วก็มีบัวลอยนะคะ นี่ อันนี้ อะไรอีก แล้วก็นี่สุดท้ายก็คืออันนี้นะคะ เดี๋ยวเริ่มแรกเดี๋ยวมาชิมกันก่อนนะคะ ชิมอันไหนก่อนดี สเต็ปแรก ชิมอันนี้ก่อน ชิม คืออยากกินขนมต้มมากเลยนะคะ แล้วก็อยากรู้ว่าเออมันจะ คือแต่ละคนบางบางทีบางที่ก็จะใส่ไส้ที่เป็นมะพร้าวนะคะ แล้วก็บางที่ก็อาจจะใส่คนอาจจะเป็นแบบไส้ถั่วไส้อะไรเงี้ยนะคะ อันนี้นะคะ นี่นะ ก็มีหลายลูกอยู่ เดี๋ยวลองชิมดูก่อนนะคะว่า เป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวลองชิมสีเหลืองดูนะคะ อืม อืม อันนี้เป็นไส้มะพร้าว ไส้มะพร้าวที่แบบ เอาไปไปผัดให้หวานๆนะคะ อืม ก็โอเคนะคะ อร่อยดี อันถัดไปชิมอะไรดี <laughs> มีหลายอย่าง แค่ชิมชิมนะคะ ไม่ได้แบบ คืออยากรู้ด้วยความที่อยากทานขนม แล้วก็ลองเสิร์ชๆในแก๊ปอะค่ะ แล้วก็เจอ ขนมหวานตลาดร้อยปี ก็เลย เออ ลองซื้อมาลองชิมนะคะ ชิมชิมดู แล้วก็ดูแล้วเออ ดูว่าวิธีการแพ็กเกจต่างๆ ที่เขาใช้เป็นยังไง ขอดื่มน้ำนิดนึง อันถัดไปนะคะ อันนี้ ดูน่าทานนะคะ อันนี้เนาะ ตัว สาคู อ่ะ อืม สาคูแคนตาลูปนะคะ อร่อยนะ อันเนี้ย คือกินแบบ ไม่หวานมากนะคะ อร่อยเลยแหละ ใส่ตู้เย็นแล้วก็เอามาทาน อร่อย อันถัดไป เดี๋ยวขอลอง อันนี้ก่อน ตะโก้นะคะ สั่งตะ เขามีหลายไส้นะ ตะโก้อะ ก็มีไส้แห้ว แห้วก็คือสมหวังนะคะ เนี่ย นี่นะ อือฮึ มีไส้แห้ว ไส้ข้าวโพดนะคะ แล้วก็ ไส้ ไส้อะไรนะ ข้าวโพด เผือก อ๋อ มีเผือกอีกอย่าง เดี๋ยวขอชิมก่อน อืม นี่ก็อร่อย จะชิมทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็ เพราะว่าจะได้รู้ว่า อันไหนชอบอันไหนมากที่สุด อันถัดไป จริงๆอ่ะต้องชิมบัวลอยนะ เพราะว่าสั่งมาแต่ว่าเดี๋ยวลองลอง คือชอบแพ็กเกจเขามากเลยนะ ก็คือมันจะอย่างนี้ใช่ไหมคะ ทำเม็ดบัวลอยแยก เสร็จแล้วก็เอาน้ำกะทิแยกนะคะ ทีนี้ด้วยความที่พอมันแยกมาแล้วเนี่ย เดี๋ยว ต้องขอ เอาถ้วยใส่แบ่งนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวเราทานเผื่อเราทานไม่หมดนะคะ ทีนี้วิธีการใช่ไหมคะ เราก็ต้องขอ อันนี้ก่อน เอาอุปกรณ์ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยแรปอีกทีนึงถ้าเราทานไม่หมดนะคะ เพราะว่าเราก็ต้องมีตัวแรป อันนี้นะคะ ด้านใน ขอชิมตัวเนื้อมันหน่อยว่ามันเป็นยังไงนะคะ ดึงๆไหม อือฮึ ตัวเม็ดบัวลอยจะอันเล็กๆนะคะ แล้วก็เหมือนเขาใส่มันในน้ำเชื่อมแบบอ่อนๆนะคะ ทีนี้เดี๋ยวใส่อันนี้หน่อย อืม ขนมวันนี้ก็คือสั่งมาจากตลาดร้อยปีในใน Grab Food นะคะ คลิกเจอแล้วก็ไปเจอของขนมไทย ชื่อร้านขนมไทยแม่เดือนตลาดร้อยปีนะคะ ส่วนว่าอยู่ตรงไหน อันนี้ไม่รู้นึกไม่ออกนะคะ ดูจากใน Grab อย่างเดียว เดี๋ยวตักมาลองชิมนิดนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวใส่อันที่เป็นบัวลอยเข้าไปนะคะ บัวลอยของเขาก็นี่นะคะ บัวลอยไข่หวาน ก็ต้องเอาไข่มาด้วยนะคะ ไม่สามารถกินหมดทุกอย่างได้นะคะ แต่ว่าคืออยากชิมทุกอย่างเลย คือขนมไทยเนี่ย สามารถใส่ตู้เย็นได้นะคะ ใส่ตู้เย็นแล้วก็บางอย่าง คือบางอย่างมันใส่ตู้เย็นแล้วก็พอมันเย็นมันก็จะอร่อย แต่บางอย่างเนี่ย อย่าง อย่างยกตัวอย่างอันนี้ใช่ไหมคะ ขนมต้มเนี่ย คือมัน มัน มันคลุกมะพร้าวมานะคะ อันเนี้ย มันคลุกมะพร้าวมา เพราะฉะนั้นพอเราทาน คือจริงๆมันจะอยู่ได้ หนึ่งถึงสอง วันนะ ก็ใส่ตู้เย็นแล้วเวลาจะทาน คือเราก็เอามานึ่งในไมโครเวฟก็ได้นะคะ มันก็จะ จะได้แบบที่ว่าใส่ตู้เย็นแล้วแป้งมันแข็งอะไรเงี้ย มันจะอร่อยขึ้น มันจะได้นุ่มขึ้นนะคะ อืม อร่อยเลยนะคะ อันนี้ก็อร่อย นวลๆนะคะ แต่ถามว่า อืม ชอบมากๆไหม ก็ยังไม่ ไม่มากเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า เคย เคยทานอีกร้านอื่น ร้านที่เป็นบัวลอย แบบหอมกะทิมาก ไม่รู้เขาทำยังไง กะทิอร่อยมากนะคะ แต่ว่าอันนั้นชอบมาก แต่ว่าอันนี้ไม่หอมกะทิขนาดของเขานะคะ อันถัดไป ถั่วเขียว ดีนะคะ การทานถั่วเขียว ช่วยลดร้อนใน แล้วก็อื่นๆนะคะ อันนี้ต้มแบบนี้โอเค ไม่หวานมากนะคะ กำลังดีเลย ขอทานขนมอันนี้หน่อย ฝอยทอง กับเม็ดขนุน พอเป็นคนเพชรนะ ก็จะแบบมีความเยอะนิดนึงในเรื่องของการทานขนมหวาน บางครั้งเราก็จะแบบ เอ้ย ที่อื่นทำรสชาติเป็นยังไงอะไรเงี้ย แต่ถ้าของที่บ้านเราเป็นยังไงอะไรเงี้ย เดี๋ยวขอทานอันนี้ก่อน นี่ นี่ อืม อร่อยนะ คือหวานแล้วก็แต่ไม่ได้หวานแบบหวานเจี๊ยบนะ มีความมันของถั่ว แล้วก็มีเหมือนมะพร้าวอะไรเงี้ยนิดนึง อันเนี้ย แล้วก็มีกลิ่นไข่นะคะ แต่กลิ่นไข่ไม่แรง โอเค อร่อย บางที่เม็ดขนุนจะแข็ง แต่เนี้ยนุ่ม ผมจะชอบแบบนุ่ม และไม่ชอบแบบแข็งนะคะ อันถัดไปฝอยทอง ฝอยทองเขาจะทำมาเป็นแบบนี้ นี่นะคะ เราคงไม่ทานหมดนะ เราแค่จะชิม แต่ถ้าจะชิมเยอะ แป๊บนึงนะคะ ขอตัด ถ้าแบบเนี้ย ฝอยทองเนี่ยปกติ ฝอยทองก็จะมีฝอยทองกรอบ แล้วก็ฝอยทองสดนะคะ ฝอยทองกรอบมันก็คือทำให้มันจะแห้งนะคะ นี้ อันนี้จะเป็นฝอยทองสด ฝอยทองทำมาจากอะไร ทายเล่นๆสิฝอยทองทำมาจากอะไร อืม นี่ก็โอเค ใช้ได้ เหลืออีกกี่อัน เหลืออันสุดท้ายที่ยังไม่ได้ชิม ก็คือกล้วยไข่ ชอบมาก เป็นโดยปกติเป็นคนชอบกล้วยไข่เชื่อมมากนะคะ แต่ว่ากล้วยไข่เชื่อมเนี่ย มักหาที่อร่อยไม่ค่อยได้ เพราะว่าบางที่มันก็จะแข็งเกินไป บางที่มันก็ จะเละเกินไป แล้วก็ มันต้องขึ้นอยู่ที่น้ำกะทิด้วยนะ อันนี้ของเขา เขาให้มา นี่ ดูหน้าตานะ หน้าตาน่าทานเนาะ เดี๋ยวขอชิมหน่อย มีน้ำกะทิด้วย ทีนี้พอมีน้ำกะทิสิ่งที่เราทำเราต้องเราต้องราดลงไปนิดนึง เดี๋ยวขอใส่ เราต้องใส่ถ้วยน้อย มันจริงไม่มีถ้วยน้อยแล้วถ้วยใหญ่ นะคะ ก็คือเดี๋ยวขอลองตัดใส่ถ้วยดูก่อน ก็คง อ๋อ ใช้ได้เลย วิธีการของเขาคือ อ๋อ เขาจะทำอย่างนี้ เขาจะฝานกล้วยด้วยนะ แล้วก็เดี๋ยวขอเทน้ำกะทิใส่ดูนิดนึงว่า น้ำกะทิอร่อยไหม เวลาราด ปกติเนี่ย ถ้าเป็นน้ำกะทิราดนะคะ ของหวานน้ำกะทิก็จะต้องมีรสเค็มนิดๆ เพื่อจะจะตัดเลี่ยนนะคะ เพราะถ้าไม่ ไม่ ไม่ ไม่ตัดแบบแบบหวานเจี๊ยบไปด้วยก็ไม่อร่อย อืม โอเค ใช้ได้ แต่ว่าไม่หอมกะทิมากนะคะ อืม หวานเลยนะคะ โอเค สรุปทั้งหมดที่ทานวันนี้นะคะ ว่าชอบอันไหนมากที่สุด ถ้าแบบคนที่ไม่ชอบทานหวานแต่อยากทานขนมอะไรเงี้ย กินแบบกินง่ายสุดที่สุดเลยนะ ก็คืออันนี้ นะคะ เอาปิดแบรนด์ไม่เกี่ยวกับเรา <laughs> อันนี้นะ อันนี้นะคะ สาคู เอ่อ เมื่อกี้ชื่ออะไรนะ สาคู แคนตาลูป สาคูแคนตาลูปนะคะ แคนตาลูปสาคูนั่นแหละ เออ อันนี้กินง่ายสุดนะคะ เพราะไม่หวานมาก เพราะฉะนั้นถือว่า อันนี้พอเลือกอันนี้เป็นอันดับหนึ่งนะคะ เพราะว่าทานง่ายนะคะ ใส่ตู้เย็นแล้วก็ทานได้เลยนะคะ ส่วนอันที่สองที่ชอบเลยนะคะ ก็คือ ชอบ ตะโก้นะคะ ชอบตะโก้อันนี้นะคะ อันที่สองที่ชอบ ส่วนอันที่สามนะคะ อันที่สามจะชอบ อันนี้ นี่ กล้วยไข่นะคะ ชอบกล้วยไข่ ส่วนอันที่สี่นะคะ เดี๋ยวขอปิดฝาขนมแป๊บนึง อันที่สี่ที่ชอบนะคะ ชอบอันนี้ ถั่วเขียว คือกินง่าย เย็น กินแล้วเย็นๆดีชอบนะคะ ไม่หวานมากนะคะ ส่วนอันที่ห้า อันที่ห้าเนี่ย จริงๆระหว่างฝอยทองกับเม็ดขนุนเนี่ย ก็คือให้อยู่ด้วยกันเลย ก็ ก็โอเคทั้งคู่นะคะ ส่วนอันที่ห้ากับห้านี่ให้สองอันรวมกันนะคะ ก็คือฝอยทองกับเม็ดขนุน ส่วนอันสุด อันที่หกก็คือข้าวต้ม อันนี้นะคะ ขนมต้มนะคะ แต่ว่าจริงๆถ้าใครทำไส้ถั่วนี่จะเป็นคนชอบไส้ถั่วมากเลยนะคะ ส่วนอันสุดท้ายก็คือจะเป็นบัวลอยนะคะ บัวลอยจะชอบเป็นอันสุดท้ายนะคะ เพราะว่าบัวลอยเนี่ยมัน มันเป็นความชอบเลย พวกนี้มัน มัน มันชอบรสชาติแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ ก็ทั้งหมดวันนี้ได้ชิมทั้งหมดแล้ว ก็คือว่าโอเคค่ะ เอ่อ รสชาติ ราคา คือราคากับคุณภาพรสชาติกับความสะดวกนะคะ ที่เราไม่ต้องไป ไปเลือกซื้อเองนะคะ ไม่ต้องออกจากบ้านนะคะ ก็ให้แกร็บไปนะคะ แล้วก็ เอ่อ แพ็กเกจที่เขาทำมาอะไรเงี้ย โอเค มันก็สะดวกนะคะ รวมๆแล้วถือว่าอร่อยค่ะ ก็ถ้าเกิดใครอยากลองชิมก็ลองไป ลองไปเข้าไปในแกร็บหรือว่าลองเสิร์ชดูนะคะ แล้วก็กดซื้อดูนะคะ โอเค วันนี้ไปก่อนนะคะ